กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักเคารพรักทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแพรวาทาลอต391 อีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวงของผู้ที่เกิดนะคะ ในราศีเมษราศีเมษของเรา 14 เมษายนจนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ เป็นดวงในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักของคุณนะคะ เป็นดวงโดยรวมของผู้ที่เกิดในราศีเมษทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งบางครั้งในแต่ละเรื่องนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณทั้งหมดนะคะ ฝากขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปทุกคนที่กดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้นะคะ ผู้ที่ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่นะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงมาณที่นี้ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปคนใหม่นะคะ ชอบถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยกด Subscribe นะคะพระคุณอย่างสูงนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านทำคลิปต่อไปนะคะ ดวงโดยรวมของผู้ที่เกิดราศีเมษทั้งหมดเดือนเมษายนบอกตรงๆว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีมากนะคะ ในทั้ง 12 ตำแหน่งนะ คุณมีโอกาสนะคะที่จะมีความโชคดีเกิดขึ้นในชีวิต หลายคนก็ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะไพ่ตำแหน่งแรกของคุณนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ ความไม่เที่ยงนะคะ ความไม่เที่ยงในที่นี้คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่ใจดีนะคะลำบากเห็นผู้อื่นมีความทุกข์นะคะ คุณมักจะยื่นมือไปช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะให้ใครรังแกใครหรือทำร้ายใครนะคะ คุณมักจะเป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความทัดเทียมนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบอาสาผู้อื่น เป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะ ในช่วงเดือนนี้ถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะให้ผลดีกับคุณมากนะคะ แล้วก็คุณก็มีความคิดมีความรู้สึกที่อยากจะปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไง คุณสามารถที่จะตื่นรู้นะคะ มีแนวความคิดที่จะฉุดคิดให้ตัวเองนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่คุณเข้าใจนะคะ ความไม่เที่ยงก็คือเป็นคนที่เข้าใจในวิถีชีวิตนะคะ ในสภาพแวดล้อมต่างๆรอบกายรวมไปถึงนะคะ การใช้ชีวิตได้อย่างเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สุขุม มีความเยือกเย็น มีความเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นนะคะ เดือนเมษายนนี้ ต่อไปตำแหน่งที่2นะคะ คุณได้ หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของคุณ คนที่ใจดีมีเมตตาบางครั้งอาจจะให้การช่วยเหลือกับผู้อื่นในเรื่องของเงินทองนะคะ คืออาจจะมีในเรื่องของการคดโกง หรือว่าการถูกหักหลังในเรื่องของเงิน แล้วก็งานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างที่บอกนะคะ ถ้าไงการช่วยเหลือผู้อื่นก็ให้คุณระมัดระวังไปด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่การเงินของคุณจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ถ้าขึ้นก็ขึ้นมาก คือมีก็มีเยอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเก่งนะคะ เดือนนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นนะคะต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่2นะคะ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ เป็นหลักฐานบ้านเรือนบ้านช่องของคุณ คุณมี ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มีบ้านมีช่องบางคนก็มีหลายบ้านบางคนก็มีรถหลายคันนะคะหรือมีอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์พร้อมแล้วในชีวิตของคุณนะคะเดือนเมษายนนี้อยากให้คุณนะคะหันไปใส่ใจในเรื่องของความสะอาดนะคะที่อยู่อาศัยหรือว่าอาจจะเป็น สถานที่ต่างๆที่คุณเป็นเจ้าของก็ได้นะคะเพื่อปรับฮวงจุ้ยปรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะคะ ต่อไปนะคะไพ่ในตำแหน่งที่4คุณได้นะคะรจนากับสังทองเป็นตำแหน่งของญาติมิตรพี่น้องของคุณคุณอาจจะมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขามาขอความช่วยเหลือคุณอย่างที่บอกนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องหนักใจและค่อนข้างที่จะคิดมากบางคนก็ถึงขั้นวิตกกังวลนะคะ เขามาขอร้องให้คุณช่วยโดยที่คุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธด้วยซ้ำไปนะคะอาจจะมีการแวะเวียนมาหาของญาติพี่น้องนะคะบางคนก็อาจจะมาอยู่ด้วยชั่วคราวหรือว่ามาขอพำนักขอที่พึ่งขออาศัยหรือว่าให้เราช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนะคะในลักษณะนี้นะต่อไปนะคะไพ่ในตำแหน่งที่5นะคะเป็นตำแหน่งบุตรแล้วก็ บริวารของคุณเมขลากับรามสูรนะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีปัญหาให้ขบคิดเกี่ยวกับพวกเขานะคะอาจจะต้องมีการตักเตือนสั่งสอนบางคนก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นที่จะต้องทำโทษนะคะบางคนที่เป็นลูกน้องเขาอาจจะต้องไปสู้ไปแข่งขันในเรื่องของสายงานหรือในสิ่งที่คุณไหว้วานให้เขาไปทำนะคะซึ่งอาจจะมีคู่ต่อสู้ที่สูสีถ้ายังไงให้คุณ นะคะช่วยดูแลแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจคนที่เป็นบุตรบริวารเขาอาจจะทำอะไรให้คุณประหลาดใจหรือมีเรื่องไปทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า ไป ทำอะไรต่างๆที่ทำให้คุณต้องคิดมากอย่างที่บอก ต่อไปไพ่ในตำแหน่งที่6ของคุณนะคะศัตรูอุปสรรคของคุณคุณได้พญาราชสีห์นะคะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของคุณอย่างที่บอกนะคะบางครั้งนะคะคุณจะต้องใจเย็นให้มากขึ้นราศีเมษนะคะเข้าใจว่าคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนขยันนะคะและมักจะมีศักดิ์ศรีนะคะหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีของตัวเองไม่ยอมง้อใครนะคะ คุณควรที่จะลดทิฐิของคุณลงมานะคะแล้วก็อารมณ์ของคุณนะคะ บางครั้งการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นหรือว่าการอรุมอร่วยนะคะการให้อภัยซึ่งกันและกันหรือว่าบางครั้งเราอาจจะต้องอาศัยผู้อื่นเพื่อทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะไพ่ในตำแหน่งที่7ของคุณเป็นตำแหน่งคู่ครองนะคะคุณได้ กามเทพนะคะกามเทพแผงสอนนะที่นี้ถ้าคุณมีความรักในเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นทั้งคนโสดบางครั้งการลุ่มหลงมากเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้เรานะคะยังไม่ได้ทำอะไรก็ตามที่เรา มุ่งหวังมุ่งฝันไว้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะหลงมัวเมาในเรื่องของความรักน่าดูเลยนะคะในเดือนนี้ถ้ายังไงหักห้ามใจตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเดือนนี้นะราศีเมษถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็ควรจะเป็นความรักที่มีกับคนในครอบครัวนะคะอย่าพยายามมีความรักมีความรู้สึกดีกับคนอื่นนะคะราศีเมษไปนะคะไพ่ใบที่8ของคุณนะคะพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะที่นี้คนที่เกิดราศีเมษนะคะคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคไขมันในเส้นเลือดไขมันอุดตันลิ้นหัวใจนะคะเนื่องจากความเป็นอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้ใครบางคนอาจจะได้รับโอกาสดีทางด้านการเงินนะคะกินอยู่เป็นอยู่อย่างสุขสบายนะคะระวังโรคอ้วนโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นเบาหวานก็ได้ใครบางคนที่ชอบขับรถเร็วราศีเมษนะคะถ้าคุณขับรถเร็วควรที่จะนอนพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะเพราะเดี๋ยวอาจจะมีอาการวูบได้นะคะราศีเมษพยายามพักผ่อนแล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเองด้วยนะคะหลายคนก็เป็นโรคเกี่ยวกับสายตาเป็นต้อลมต้อกระจกนะคะในตำแหน่งของโรคก็ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะคะต่อไปไพ่ ใบที่9ของคุณนะคะพระนารายณ์บรรทมศิลป์ตำแหน่งความสุขของคุณนะคะ อย่างที่บอกนะคะทั้งมีความสุขทั้งมีความสงบเกิดขึ้นในชีวิตนะคะบางคนก็อาจจะตัดสินใจปฏิบัติธรรมนะคะหรือว่าถือศีลก็ได้นะคุณเจอในสิ่งที่ดีๆมากยิ่งขึ้นนะคะพระนารายณ์บรรทมศีลนะคะเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณนะคะจะมีความสุขอีกเดือนนึงนะคะคนที่เกิดราศีเมษต่อไปนะคะไพ่ในตำแหน่งที่10ของคุณเป็นเรื่องของการงานอย่างที่บอกพระอสุรินราหูนะคะให้คุณระวังในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมี ในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือว่าคนที่คุณทำงานด้วยนะคะเป็นศัตรูอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากคุณความไม่เข้าใจกันหรือการไม่ยอมให้อภัยหรือมีทิฏฐินะคะอาจจะทำให้งานของคุณไม่ประสบความสำเร็จนะคะถ้ายังไงให้รอมชอมนะคะ คือบางทีลูกน้องของคุณอาจจะทำงานผิดหรือทำงานพลาดนะคะถ้ายังไงก็ให้คุณดูแลแล้วก็แก้ไขเขานะคะไปไพ่ในตำแหน่งที่11ของคุณพระอรุณเทพบุตร พระอรุณเทพบุตรนะคะเป็นไพ่ที่ดีลาภยศชื่อเสียงของเดือนเมษายนนี้นะคะค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะกำลังดำเนินไปสู่สิ่งใหม่ๆใครหลายคนก็มีการทำงานที่เกี่ยวกับจะต้องติดต่อประสานงานการเดินทางไป นะคะในเรื่องการงานหรือในเรื่องต่างๆที่คุณทำนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะเป็นที่รู้จักของผู้คนมากยิ่งขึ้นเป็นที่เคารพยกย่องนะคะใครๆก็รู้จักคุณนะคะ ต่อไปนะคะไพ่ในตำแหน่งที่ 12 นะคะ คุณได้พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศณที่นี้นะคะ คุณมีโอกาสทางด้านการเงิน บางคนก็มีโชคมีลาภเข้ามาในเดือนนี้นะคะ และหลายคนก็มีโอกาสในเรื่อง การเงินในด้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณรับทรัพย์อื้อซ่านะคะ ในเดือนนี้นะ ค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะ ราศีเมษ มีความเป็นอยู่สุขสบายแม้จะไม่ได้เงินได้ทองมากมาย แต่คุณก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข มีการได้พักผ่อน มีอาหารการกิน มีสิ่งที่อุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะคะ ราศีเมษนะคะ นี่ก็เป็นดวงโดยรวมของคุณนะคะไปเราจะมาดูดวงของคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เจาะลึกในเรื่องของความรักเดือนเมษายนนี้ราศีเมษนะคะ ค่ะสำหรับไพ่คนโสด คนโสดราศีเมษของเรานะคะ ดวงความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้ คุณได้ไพ่ Page of Cups The Moon The Devil Ten of Cups Four of Wands Queen of Wands Wheel of Fortune Seven of Wands Nine of Wands Queen of Swords นะคะ มีคนที่เขาแอบชอบคุณนะคะ ชอบคุณรักคุณมาจีบคุณมายื่นความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ คุณเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ในความฝันของเขานะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบคุณหลงคุณมากๆนะคะ เนื่องจากเสน่ห์เหลือล้นของคนราศีเมษนะคะ บางคนอาจถึงขั้นที่ขอแต่งงานว่า นะคะ ขอสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับอยู่ในความฝันของเขา เป็นคนที่เขาชอบคุณมากๆนะคะ ตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้ชายแกร่งที่มีความสามารถเหลือล้นนะคะ โชคชะตาที่ทำให้คุณได้มาเจอกับเขานะคะ The Wheel of Fortune ก็ยังคงเป็นลักษณะของตัวเลือกนะคะ Seven of Wands จะมีการต่อสู้ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณได้ชัยชนะมาก็จะได้คนนี้มาเป็นคนรักในครอบครองนะคะและคุณก็ยังอาจจะไม่ตัดสินใจนะคะ บางครั้งก็อาจจะดูๆไปก่อน หรือบางคนอาจจะถึงขั้นแบบว่าไม่อยากจะยุ่งด้วยอาจจะตัดความสัมพันธ์ไปก็ได้ ไม่อยากจะสานความสัมพันธ์ต่อ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่คืบหน้านะคะ เหมือนกับการดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เอาใจช่วยคุณนะคะ คนโสดราศีเมษ ต่อไปมาดูความรักคนมีคู่นะคะค่ะสำหรับไพ่คนที่มีคนรักแล้ว คนที่มีคู่ครอง หรือคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักของคุณในเดือนเมษายนนะคะ Ace of Swords นะคะ Nine of Wands The Lovers The Chariot Ace of Pentacles Five of Wands Nine of Pentacles Nine of Cups Ten of Pentacles แล้วก็ The Death นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเป็นในลักษณะของคนที่นะคะค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะอาจจะเป็นคนที่ตรงๆใส่กันเป็นคนที่มีความรักในลักษณะที่ไม่ค่อยแสดงออกกับคนรักนะคะเป็นคนเฉยๆหรือว่าอาจจะเฉยๆกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ก็ยังคง เป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะคะคนก็ไปให้ความสำคัญในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าอาจจะเป็นการเดินทางนะคะที่อาจจะทำให้คุณต้องห่างกันหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกับคนรักไม่ค่อยได้ แสดงออกในเรื่องความรักหรือว่าไม่มีเวลาให้กันนะคะในเดือนนี้นะคะราศีเมษคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะคะหรือว่าอาจจะสลับกันเป็นคนรักของคุณก็ได้นะยังมีความรู้สึกความต้องการในเรื่องของความรักนะคะที่ยังไม่เต็มนะคะยังเหมือนขาดหายอะไรไป บางคนนะคะถึงขั้นทะเลาะกันนะคะในเรื่องของความรักที่มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ The Lover นะคะเหมือนกับว่าความรู้สึกทั้งหมดเนี้ย มันยังไม่ถูกเติมเต็มจากความรักที่คุณมีกับคนรักนะคะคุณยังต้องการนะคะในแบบคุณยังต้องการความรักในแบบของคุณนะคะราศีเมษนะคะอาจจะเป็นคู่ของคุณหรือตัวของคุณก็ได้นะคะรู้สึกว่าบางครั้งนะคะอยากจะเลิกกันมากๆนะคะบางครั้งก็แบบ อยากจะทนต่อนะคะแบบว่า Ten of Pentacles แล้วก็ The Death นะคะบางคนก็ไม่อยากที่จะทนในความสัมพันธ์ที่เหินห่างหรือว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรกันแล้วนะคะคือเฉยๆต่อกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มนะคะ คุณได้ไพ่นะคะไพ่เพิ่ม Seven of Swords Nine of Swords Nine of Wands The Wheel of Fortune Two of Pentacles นะคะ เข้าใจแล้วนะคะก็หน้าที่นี้ก็คือคุณอาจจะท้อแท้และเบื่อในความรู้สึกแบบเดิมๆนะคะอาจจะมีคนรักในแบบที่คุณแบบอยากต้องการให้เขาสมบูรณ์มากกว่านี้นะคะเดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะหรืออาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะด้วยความเจ้าชู้ของตัวคุณเองนะผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ดีกับคนอื่นนะคะบางครั้งก็ไม่อยากจะทนอยู่ในสภาพแบบเดิมนะคะอยากจะเลิกนะคะเต็ม10คืออยากจะเลิกมากๆเลยนะที่นี้ไพ่ที่ออกมาข้างบนนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจตัดเยื่อใยหรือบางคนอาจจะ ไม่มีทางออกก็เครียดในความสัมพันธ์นะคะ ถึงยังไงคุณก็ไม่เลิกกันนะคะ ยังคงวกเวียนวกวนกลับมาในความสัมพันธ์ในแบบเดิมๆเพราะเป็นโชคชะตานะคะ เป็นฟ้าลิขิตที่ทำให้คุณได้มาครองรักกันได้มาอยู่ด้วยกันนะคะยังไงให้คุณลดความใจร้อนแล้วก็อารมณ์ร้อนของตัวเองนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ เพราะยังไงคุณกับคนรักนะคะ คุณสองคนก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดแยกขาดกันได้นะคะ ยังไงก็จะต้องกลับมาอยู่ในสภาพเดิมนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์เพียงชั่ววูบนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีๆกับคนอื่นไปนะคะ ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะตัดกันขาดแล้วก็ยังไม่เลิกกันนะคะสำหรับราศีเมษก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ